สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำไข่ทอดชะอมนะคะ ไข่ทอดชะอมหมูสับค่ะ เราก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ เราก็เอาไข่นะคะลองไปตี เราก็เอาหมูสับใส่ชะอมใส่ เราปรุงด้วยเครื่องปรุงนะคะ ใส่น้ำปลาไป แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสค่ะนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อยนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิ โอเค แล้วก่อนแล้วก่อนลูก ไปไปลูกไป ไปลูก ไปก็ มา อืม
แล้วเราก็เอาไข่ชะอมหมูสับใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ทอดนะคะ เปิดไฟกลางๆพอค่ะ ไข่เจียวชะอมหมูสับก็เป็นทางเลือกของไข่เจียวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ก็เราก็ใส่ชะอมไปแล้วก็เพิ่มหมูสับลงไป แล้วก็ปรุงรส การปรุงรสนี่ก็แล้วแต่เรานะคะ ใครชอบใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสปรุงรสซอสฝาเขียวอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็ทำตามที่ตัวเองถนัดนะคะ ที่ตัวเองชอบ เราก็ขอดูค่ะว่าจะใช้ได้อย่าง แล้วเราก็กลับนะคะ เราก็ทอดใจเย็นๆนะคะ เพราะว่ามันมีหมูสับด้วยจะได้สุกนะคะ ทอดไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวไหม้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวหมูไม่สุก ตอนนี้ก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นค่ะ แล้วตักใส่จานนะคะ นี่ค่ะ ไข่ทอดชะอมหมูสับนะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ